สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ สวัสดีชาวส่องทุกท่านนะคะ วันนี้นกจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันย์นะ ในช่วงวันที่1ถึง15นะคะ มิถุนายนนะคะ 2564 นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมนะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทางลัคนาและราศีนะ นกก็จะเปิดพลังงานของคุณของเขาแล้วก็ความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ มาดูกันค่ะนกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะ หายใจเข้าก่อน ชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะ คุณเหมือนกับค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่นมากๆนะคะ คุณอาจจะมีคนที่ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ พลังงานนะ ก็คือ มีเด็กมาชอบนะคะ มารู้สึกดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ คุณก็รู้สึกว่าเขาจริงจังนะ เขาจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ เป็น ราชาดาบนะคะ ค่อนข้างจริงจัง แล้วคุณก็ คุยกับเขานั่นแหละนะคะ มีการได้พูดได้คุย คุณได้ตัดสินใจที่จะแบบเหมือนพูดคุยกันนะคะ มีการ สานความสัมพันธ์กันนะคะ ได้พูดได้คุยนะคะ เขาดูจริงจังนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุมนะ คือคนคนนี้อาจจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่า ในช่วงวันที่เหมือนกับว่าคุณไม่มีใครอะค่ะ คนคนนี้เขายื่นความรักมาให้กับคุณนะ คะ ในบางท่านก็เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะ เขามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แล้วก็ จริงจังด้วยไม่ค่อยพูดนะคะ คนคนนี้นะ เงียบนิ่งนะคะ ตัวเขานะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ให้ความสนใจความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่อนข้างเยอะนะ เขา คิดนะคะว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะเติบโตได้ไหมนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตค่ะ ต่อให้แบบ จะมีอุปสรรคนะคะ มีความแบบ มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์ก็ตามเหมือนเขาอยากจะ ไปให้ถึงฝั่งเห็นไหมคะผู้ชายพายเรือไปนะคะ อยากไปให้ถึงฝั่งนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะ ต่อให้เขาเด็กกว่าคุณนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าเขาน้อยกว่าคุณนะคะ อายุน้อยกว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่า สถานะของเขาอะมันน้อยกว่าคุณนะ คุณเป็น9เหรียญเขาเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยเขาก็ให้คุณนะคะหมดหัวใจนะ เขาให้คุณเขาพร้อมที่จะ มอบความจริงใจ มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกันย์นะ ในบางท่านก็คุยกับชาวธาตุดินนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ชาวราศีกันย์ คุณอาจจะมีความลับกับเขาหรือเขาคุณคิดว่าคุณ เขามีความลับกับคุณก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะ ก็คือเหมือนคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบเงียบๆรู้กันอยู่สองคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ คุณอยากขยับความสัมพันธ์แหละนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า คุณอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่ได้บอกเขา ซึ่งถ้าคุณบอกไป เขาอาจจะเสียใจผิดหวังก็ได้นะคะ 5ถ้วยนะ ก็คือ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา นุ้รู้สึกว่าคุณก็ชอบเขานะ เขาน่าค้นหา เขามีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบ คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบผูกพันกันอย่างลึกซึ้งก็ได้นะคะ คุณก็อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ลึกๆแล้วในบางครั้งคุณก็กลัวความเสียใจผิดหวังนะคะ กลัวว่าจะไม่เป็นดั่งใจหวัง นะ ขอดูนะคะว่าเขานะคะรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันย์นะ คิดมากเลยคนคนนี้นะ เขาคิดถึงคุณนะคะ รู้สึกดีๆกับคุณมากๆ แต่เป็นคนที่แบบไม่แสดงออก แล้วก็คิดมากด้วย7ถ้วยนะคะ เขาค่อนข้างวาดฝันนะคะ ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เอาไว้มากๆนะคะ หรือไม่งั้นเขาก็คิดอะค่ะว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันจับต้องได้ไหม มันใช่ความจริงไหม หรือว่ามันเป็นแค่ความฝันของเขานะคะ เขากลัวค่ะ เขากลัวความผิดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ เขากลัวการจบนะคะ เขากลัวการแบบ ไม่เป็นดั่งฝันอย่างเงี้ย คือคุณอ่ะเป็นคนที่อาจจะเป็นนางในฝันของเขาก็ได้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ แต่ทีเนี้ย เขากลัวว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบลอยๆนะคะ จับต้องไม่ได้อย่างเงี้ย เขาค่อนข้างคิดมากนะคะ เรื่องของคุณนะ มาต่อค่ะ ก็มาดูนะคะว่า เขาอยากบอกอะไรชาวราศีกัน เขาอยากบอกอะไรคุณจริงๆนะ เขาแบบ เขาใจร้อนในความสัมพันธ์นี้นะเขาใจร้อน แล้วก็หนึ่งไม้คุณเป็นโอกาสที่ดีนะคะเป็นโอกาสที่ดี ในชีวิตเขานะคะเขาอยากจะ เขายอมที่จะปรับตัวนะคะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณนะคะเขาอยากจะสานความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากจะเข้าหาคุณมากๆอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโต ไปได้เร็วกว่านี้นะคะ เขาอยากเข้าหาคุณนั่นแหละนะคะแล้วก็เขาก็กลัวว่าคุณจะเจอคนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะซึ่งเขาอาจจะ อยากเร่งที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์รู้สึกว่า มันจะยังไม่เร็วขนาดนั้นนะคะมันจะยังไม่เร็วขนาดนั้นก็คือ ยังต้องรอค่ะยังต้องรอนะคะ มีการรอคอยเกิดขึ้นนะคะกว่าที่ความสัมพันธ์นี้นะคะจะสมหวังหรือว่ามั่นคงนะคะต้องใช้เวลานะสามไม้นะไม่ได้เร็วนะคะแล้วก็ มีความหวังค่ะนะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีกุมนะ ก็คือเหมือนกับ มีการพยายามนะคะ ต่อให้มีอุปสรรคในเรื่องของเวลาระยะทางนะคะมีการพยายามที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์นี้ มันสมหวังนะคะมันมั่นคงนะคะแล้วก็ มีการรอคอยอย่างมีความหวังนะคะในความสัมพันธ์นะ ก็คือ แนวโน้มนะคะชาวราศีกันย์นกรู้สึกว่า มันจะเป็นไปอย่างช้าๆแล้วก็มีการรอคอยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์รอคอยอย่างมีความหวังนะคะ ถ้าคุณกับเขานะคะพยายามในความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะคะ คุณจะไม่เหนื่อยเปล่านะคะมันก็จะสมหวังนั่นแหละเพราะว่ามันมีไพ่แห่งความหวังขึ้นมาแล้วก็สามไม้นะคะปิดท้ายอย่างเงี้ย สมหวังแน่นอนนะคะรอหน่อยนะคะใช้เวลาหน่อยนะความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคชาวราศีกันย์มาดูกันต่อนะคะในเรื่องของคนโสด มาดูคนโสดชาวราศีกันย์กันหน่อยนะคะกี่นาทีละ8ขอดูคนโสดนะคะชาวราศีกันหน่อยค่ะพลังงานคนโสดค่ะ พลังงานคนโสดชาวราศีกันค่ะ ขอดูคนโสดนะ พลังงานของคุณนะ ในช่วงนี้นะคะคุณเหมือนกับว่า คุณมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ นะคะ แล้วคุณก็เปิดใจให้กับคนเหล่านั้นเข้ามาเหมือนกัน แต่คุณพยายามที่จะแบบ คุณก็เลือกเยอะนะคะ คุณยังไม่ได้เลือกใครหรอกนะคะ ต่อให้มีใครเข้ามามากมายนะคะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะนะคะ คนเอาความรักมามอบให้กับคุณเยอะนะ ชาวราศีกันนะ แต่คุณเป็นคนที่เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ คุณยังไม่ได้เลือกใครในช่วงนี้ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ มันจริงจังนะคะ และมั่นคง สามารถที่จะเป็นไปได้เติบโตได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณก็ยังไม่ได้เลือกใคร คุณก็แบบเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ให้คนเข้ามานะคะ ได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวขอดูว่า มีคน ใหม่เข้ามาไหมในช่วงนี้ คนใหม่ๆ Justice สี่เหรียญ ขอดู5ดาบหน่อยนะ 5ดาบคืออะไรเอ่ย นกรู้สึกว่าอาจจะมีคนที่เคยมีปัญหากับคุณนะคะ ที่แบบ ยังเสียดายคุณกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาเพราะในช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เขากลับเข้ามาเพื่อที่จะแบบเนี่ยคนที่เคยออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ เขา จะกลับเข้ามานะ กลับเข้ามาเหมือนอยากจะเข้ามาคืนดีกับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้ในช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่นแล้วเขาก็แบบ คิดแล้วนะคะ แล้วก็อยากกลับเข้ามาหาคุณ ให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้นกรู้สึกว่าคุณจะไม่เปิดใจให้กับเขานะ คนคนนี้ คนที่เคย หันหลังให้กับคุณไปนะคะ หรือมีปัญหากับคุณนะคะ คุณจะตัดสินใจนะคะ ให้ความแฟร์กับตัวเองนะคะ คุณไม่เปิดใจให้กับเขานะคะ คนคนนี้ทำไมล่ะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าชาวราศีตุลนะ ขอดูว่าทำไมคะ คุณคิดว่าเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆดีกว่านะคะ ยังมีสิทธิ์ที่จะแบบ สมหวังได้นะคะ ยังจะมีความหวังกว่าที่จะให้คนคนนี้กลับมา เพราะคนนี้กลับมาทำไมคะ เป็นยังไง ขอดู Strength หน่อย เขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อนะคะ คุมยากไหม คุณก็ไม่ได้อยากคุมเขา คือ6ดาบ Death อ๋อ คุณคิดว่าคนคนนี้กลับมายังไงก็ไปกันไม่รอดนะคะ คุณก็เลยไม่รับนะ เป็น Strength นะคะ6ดาบแล้วก็ Death คุณรู้สึกว่าโอเคมันจบ มันมีการได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว คุณไม่กลับไปอีกแล้วนะคะ ขอให้มันเหลือไว้แค่ความทรงจำนะคะ คือ ความคิดถึงผูกพันก็พอนะคะ คุณไม่เอาแล้วนะคะ คนเก่าๆนะคะ คุณได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้วนะ คนที่เคยหันหลังให้กับคุณไป กลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณ คุณไม่เอาแล้วนะคะ คุณเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเท่านั้นนะคะ ชาวราศีกันย์นะ โอเคนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีนะคะ